ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นช่วงปาฐกถาในหัวข้อ การทุจริตการเมือง ความอยู่รอดของประเทศนะคะโดยศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะคะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะอาจารย์จบการศึกษาจากนิติศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเนติบัณฑิตพุทธศักราช 2511 รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และได้รับนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา รองประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งในปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประธานสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนประธานมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณขึ้นเวทีเพื่อกล่าวปาฐกถาในหัวข้อการทุจริตการเมืองความอยู่รอดของประเทศขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณขึ้นเวทีเพื่อกล่าวปาฐกถาค่ะ
กราบเรียน พระท่านองคมนตรี ท่านศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียร ท่านอธิการบดี ท่าน ประธานกองทุน ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ท่านคณะกรรมการกองทุน ท่านคณะกรรมการมูลนิธิ คณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นวันที่เป็นเสาหลักของแผ่นดินคือวันสัญญาธรรมศักดิ์ ซึ่งเราทราบกันดีว่าพระท่าน มีคุณูปการต่อประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้วางหลักที่มีความสำคัญมากคือหลักแห่งความยุติธรรม และวางหลักให้ทาง ตุลาการ ได้วินิจฉัยหรือตัดสินคดีโดยอาศัย ความยุติธรรมควบคู่กับหลักของกฎหมายโดยเฉพาะตัวท่านเองก็เป็นแม่แบบหรือเป็นต้นแบบ ของคุณธรรมจริยธรรม ก็ผมขอเริ่มต้นเรื่องการทุจริต การเมืองความอยู่รอดของประเทศ จากภาพรวมของปัญหาที่เกิดขึ้นนะในปัจจุบันนี้ ขอเรียนว่านับตั้งแต่ ผมได้รับ ตำแหน่ง กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่ง เป็นตำแหน่งที่มีความแตกต่างอย่างยิ่งจากตำแหน่งของตุลาการในศาลยุติธรรม เพราะในเรื่องของตุลาการศาลยุติธรรมนั้น เป็นปลายทางของความยุติธรรม กล่าวคืออะไร คือว่า คดีความก่อนที่จะมาถึงศาลยุติธรรมนั้น ได้เริ่มต้นที่การ กล่าวหาและการสอบสวน ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือมิฉะนั้นถ้าเป็นคดีแพ่งก็เป็นคดีที่ทางฝ่ายโจทก์และจำเลยได้นำคดีขึ้นมาแล้วก็ศาลเป็นผู้ที่ วินิจฉัย โดย มาจากการรวบรวมพยานหลักฐาน ของผู้ที่ทำสำนวนมาอย่างดีแล้วนะครับ แต่จะดีจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่ามันก็มีข้อบกพร่องต่างๆนานาอยู่มากมายเพราะฉะนั้นโดยหลักของ การกล่าวหานั้น จึงมีหลักที่สำคัญว่าจะต้อง ถือว่า จำเลย บริสุทธิ์จนกว่าจะได้พิสูจน์ว่ามีความผิด แต่ระบบไต่สวนของคดี ทุจริตนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราได้สร้างระบบขึ้นมา เรียกว่าระบบการไต่สวน ในระบบการไต่สวนนั้นจะต้องมีการค้นหาความจริง ทั้งผู้ที่ดำเนินการค้นหาในเบื้องต้นก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และต่อมาก็คือ กระบวนการทางอัยการและทางศาล ในครั้งแรกที่กระผมได้รับตำแหน่งเนี่ย ยังไม่คิดว่า กระบวนการทุจริตมันจะซึมลึกและร้ายแรง ถึงขนาดที่ชาติจะอยู่รอดหรือไม่รอด แต่เมื่อได้ดำรงตำแหน่งนานเข้า แล้วก็ได้ไต่สวนคดีมากเข้าเนี่ย จึงได้ประจักษ์ กับตัวตนเอง และกับคณะกรรมการด้วยกันเอง ว่าคดีความที่เกี่ยวกับการทุจริตของประเทศไทยนั้น เป็นคดีความที่มีความร้ายแรงที่สุด ไม่อาจที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยลำพัง คณะกรรมการปปช.ทำไม่ได้ครับ ผมขอกราบเรียนเลย เพราะเป็นปัญหาระดับโลกไม่ใช่ปัญหาระดับชาติอีกต่อไปแล้ว มีคดีความอยู่มากมายหลายคดีที่กระผมได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการค้นหาความจริง แล้วก็ได้พบความจริงว่ามันมีสายใยหรือโยงใยไปนอกประเทศ ซึ่งพระท่านองคมนตรีได้ปรารภกับกระผมเองเมื่อเช้านี้นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องการติดตามทรัพย์สินคืน ผมขอเรียนว่า เป็นแนวโน้มของโลกนี้จริงๆที่มีการขนเอาทรัพย์สินออกไปนอกประเทศและเชื่อมโยงกับองค์กรเครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศครับ รุนแรงและร้ายแรงที่สุด รัฐบาลโดยปกติธรรมดาเท่าที่ได้บริหารราชการแผ่นดินมาไม่สามารถที่จะทำได้อย่างเด็ดขาดผมเรียนด้วยเกียรติยศของผมเองเลย และด้วยกฎหมายที่เรามีอยู่นี้ไม่อาจที่จะทำได้อย่างเต็มที่ จะต้องรื้อระบบกฎหมายของเราทั้งระบบครับผมกราบเรียนด้วยความสัตย์จริงเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกทั้งโลกใบนี้เนี่ยตระหนักรู้ถึงการแพร่กระจายขยายวงกว้างของการทุจริต ที่ซึมลึก แม้กระทั่งประเทศยุโรปซึ่งอยู่ในลำดับของ ประเทศที่มีความโปร่งใสในระดับต้นๆนะฮะ เมื่อกระผมได้ไปพบเขา เมื่อมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแลกเปลี่ยนข้อมูล เมื่อไม่นานมานี้เองเขายืนยันว่าการทุจริต เป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าสะพรึงกลัวที่สุด อันตรายที่สุด ซึ่งยุโรปเอง ก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้เพราะอะไร เพราะรัฐบาลที่ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นรัฐบาล ที่พร้อมที่จะ ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบอยู่แล้ว คือหมายความว่าวางแผนมาตั้งแต่ต้นเนี่ย สิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีกระแสพระดำรัสว่าเราไม่อาจทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้แต่ต้องไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง ต้องช่วยกันให้คนดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง ตรงนี้เป็นจังหวะที่เราจะต้องมานั่งคิดกัน เพราะอะไร ในระบบการเลือกตั้งของเรานี้เนี่ยเป็นระบบที่กลั่นกรองการ ทุจริตตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะฉะนั้นประเทศในขณะนี้ เขาไม่ได้ดูภาพเพียงแค่ว่า ท่านจะตรวจสอบการทุจริตได้อย่างไร ท่านจะปราบปรามได้อย่างไร แต่เขาจะตั้งธงไว้ในการ ออกกฎหมายหรือว่าวางระบบของประเทศว่า ท่านจะกลั่นกรองคนไม่ดีไม่ให้เข้ามาสู่การ บริหารราชการแผ่นดินได้อย่างไร ตรงนั้นนะครับที่ เขาเป็นกังวล โดยเฉพาะองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติที่ได้วางเกณฑ์ กำกับดูแลที่เราเรียกว่าดัชนีชี้วัดเพื่อความโปร่งใสเนี่ย เขาบอกเลยว่าเหตุที่ประเทศไทย ตกต่ำถึงขีดสุด ขณะนี้เนี่ย ตกจากลำดับที่เหนือกว่าฟิลิปปินส์ไปอยู่หลังฟิลิปปินส์แล้วเนี่ย เพราะว่าการบริหารราชการแผ่นดินกระทำโดยคนที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์โดยแท้ อุปถัมภ์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยวางเกณฑ์เลยว่าใครคนไหนที่จะอยู่ในตำแหน่งอะไรล้วงลูกลงไปถึงขั้นข้าราชการในระดับล่างสุด ผมไป บรรยายให้กับพวกนักบริหารของกระทรวงต่างๆเนี่ยเขาบอกเลยว่าอาจารย์ครับ ป้องกันไม่ได้เลยในการแต่งตั้งผู้ ที่ดำรงตำแหน่งต่างๆตั้งแต่ระดับชั้นต้นเนี่ยเขาล้วงลูกไปหมดแล้วเพราะว่าเขาคุมได้คือหมายความว่า อธิบดีทุกกระทรวงทบวงกรม ได้รับการแต่งตั้งมาโดยระบบอุปถัมภ์ทั้งสิ้น โดยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา วางแผนกันมา วางแนวกันมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กระผมจะพูดกับพวกท่านทั้งหลายเนี่ยในเรื่องของทางรอดซึ่งเราจะพูดกันต่อไปเนี่ย เราต้องแก้ไข ปฏิรูปไม่ใช่ตามแนวทางของไทย แต่เป็นการปฏิรูปตามแนวทางของโลก โลกนี้ซึ่งเห็นตรงกัน ว่าจะต้องแก้ไขในทางที่ ขจัด คนชั่วออกไปจากระบบให้ได้ ไม่มีทางอื่นครับไม่มีทางอื่นเด็ดขาด ท่านจะบอกว่า เอ้ยนี่นะปล่อยให้เขาเข้ามาเถอะบริหารราชการแผ่นดินเดี๋ยว4 ปีเขาก็ไปเขาไม่ไปครับ ท่านที่เคารพ เขาไม่ไปและเขาไม่ยอมลุกไม่ยอมออกไปในขาดเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาวางกำลังไว้เสร็จสรรพแล้วขณะนี้เนี่ยซื้อได้หมดยกตำบลครับท่านที่เคารพ อบต.อบจ.เทศบาลท่านอยากจะเป็น ท่านอยากจะคุมนะงบประมาณที่อบต.ไหนเทศบาลไหนนะอบจ.ไหนเนี่ยท่านหิ้วกระเป๋าเงินไปได้เลยท่านสามารถจะมีตัวแทนดำเนินการให้เสร็จ แล้วท่านที่เคารพทราบไหมว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะฮะของอบต.อบจ.และเทศบาลเนี่ย มันเป็นแหล่งหาเงินแหล่งใหญ่เลย คนอื่นที่ไม่ใช่คนของอบต.อบจ.เทศบาลนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปประมูลแข่งขันได้เลยถ้าท่านเพียรพยายามจะเข้าไปประมูลแข่งขันเนี่ย ความตายคือเครื่องชี้บ่งชี้ให้เห็น ผมพูดในฐานะที่ตรวจสอบคดีอบต.อบจ.เทศบาลมาเนี่ยนะฮะด้วยความเศร้าสลดใจอย่างยิ่งเลยนะ คดีทุจริตที่มากที่สุดก็คดีท้องถิ่น และคดีท้องถิ่นนั่นเองเนี่ยก็ ส่งเงินให้กับระดับชาติ ระดับชาติเป็นคนวางตัว นะฮะว่าคุณจะต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อ ส่งเงินมาแล้วก็ช่วยกันดูในเรื่องของโครงการงบประมาณแผ่นดินจะไปลงตรงนั้นตรงนี้เพราะขณะนี้งบประมาณที่ลงไปในท้องถิ่นเนี่ยมากที่สุดนะครับ เดิมเนี่ย200,000 กว่าล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ขึ้นไปประมาณ 400,000 กว่าล้านนะ งบประมาณแผ่นดิน ที่ ไปสู่ ระบบของท้องถิ่นเนี่ยนะ ท่านจะแก้ยังไงนี่คือภาพที่จะแสดงให้เห็นนะฮะเพราะว่าอะไร เพราะผลกระทบจากคดีทุจริตเนี่ยมันได้ มีผลโดยตรงต่อการลงทุน ทั้งการลงทุนในประเทศและนอกประเทศเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่ คนก็จะมาลงทุนเนี่ยเขาจะดูว่าประเทศไหนเนี่ย เอื้อประโยชน์ให้เขามีการแข่งขันกันโดยเสรีหรือไม่ ระบบของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เอื้อต่อการแข่งขันโดยเสรีแม้ว่าปีหน้าเนี่ยนะเราจะ เข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว เขารู้กันหมดว่า บริษัทที่จะเข้ามาหิ้วกระเป๋าเงินมาหรือว่าต้องมีค่าใช้จ่าย เป็นพิเศษ คนที่อยู่ในวงการ รับเหมาก่อสร้างคนที่อยู่ในวงการที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยรู้ดี ท่านที่เคารพครับลูกหลานของเราเนี่ย เรียนทางด้านธุรกิจแล้วประสงค์ที่จะก่อตั้งบริษัทที่จะทำธุรกิจ ค้าขาย แต่ไม่สามารถจะ เข้าไปแข่งขันกับเขาได้เลย แม้ว่าเราจะมีกฎหมายที่รุนแรงที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือพรบฮั้ว นี่เราไต่สวนทุกวันนะครับเกี่ยวกับพรบฮั้วเนี่ยเพราะมันฮั้วกันทุกวัน ฮั้วไม่มีที่สิ้นสุด จับตรงไหนผิดตรงนั้นครับผมเรียนตรงๆเลย เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราใช้กฎหมายคือยาแรงกว่ากฎหมายฮั้ว หรือกฎหมายทุจริตที่เป็นกฎหมายโดยปกติธรรมดา เราเรียกว่า พระราชบัญญัติที่ กฎหมายที่ว่าโดยการขัดกันแห่งผลประโยชน์ Conflict of Interest เป็นกฎหมายของปปช.เองมาตรา100และมาตรา103มาตรา100คืออะไรพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าท่านเป็นเจ้าที่ของรัฐ และ ท่าน เป็นผู้กำกับดูแลหน่วยงาน ท่านเอาหน่วยงานนั้นไปทำสัญญากับนิติบุคคลที่ท่านเป็นเจ้าของหรือมีหุ้นอยู่ด้วยเนี่ย ท่านผิดในทันที ไม่ต้องทุจริตเลยผิดในทันทีเขาเรียกว่า self dealing คือหมายความว่าทำสัญญากับตัวเอง จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่กฎหมายนี้เนี่ย บอกว่าเจ้าที่ของรัฐคนใดที่จะผิดกฎหมายนี้ต้อง ประกาศ เป็นครั้งคราวไปว่าตำแหน่งอะไรเราเพิ่งประกาศได้4ตำแหน่งท่านที่เคารพ1คือนายกรัฐมนตรี2รัฐมนตรี3ผู้บริหารท้องถิ่น4รองผู้บริหารท้องถิ่น2ตำแหน่งหลังเนี่ยกว่าจะประกาศได้ท่านทราบไหมว่าผมต้องเดินสายทั่วประเทศนะทำการสัมมนาเสวนาสัญจรไปบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยมึงหยุดนะกูจะประกาศแล้วนะ อธิบายให้ฟังว่ากฎหมายนี้เป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ย ท่านอาจารย์มานิตนะที่เคารพของกระผมเนี่ยนะก็รับลูกนะว่าสภาพัฒนาการเมืองเนี่ยนะ จะ ให้ความรู้ด้าน conflict of interest หรือว่าการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยนะฮะ แต่ ปรากฏว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วมันก็ด่า ตามหลังด้วยนะฮะบอกว่า นี่เขาพูดกับผมเลยนะฮะตอนที่ผมไป บรรยายให้เขาฟังเขาบอกว่าท่านครับ ถ้าจะให้ผมปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยท่านเปลี่ยนจากผมเป็นให้พระมาปกครองเถอะ เขาบอกเลยบอกว่ายังไงผมก็ทำไม่ได้ผมบอกว่า ทำได้หรือไม่ได้เราต้องประกาศแล้วเพราะ 40% ของคุณทุจริต พูดกันง่ายๆว่าทุก100คดีเนี่ย40คดีเป็นคดีท้องถิ่น และมันมาจากผลประโยชน์ส่วนตนกับขัดกับผลประโยชน์ส่วนรวมทั้งนั้นเพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั้งสิ้นฮะผมเรียนเลย ถ้าไม่ใช่ตัวเองก็เป็นสามีหรือภรรยาหรือลูกหรือว่าพ่อแม่ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์มันจึงมหาศาลมากฮะ ดังนั้นเนี่ยผมพยายามว่า เอ๊ะนี่นะคณะกรรมการเราจะขยายได้ไหมไอ้กฎหมายนี้เนี่ยนะคือหมายความว่าออกประกาศมันง่ายมากแต่มันไม่ง่ายครับเพราะอะไร เพราะถ้าเราประกาศเนี่ยนะฮะติดคุกกันทั้งประเทศครับ เพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีหุ้นอยู่ในบริษัทต่างๆที่มารับเหมาก่อสร้างกันทั้งแทบทั้งสิ้นเลยนะไอ้ แม้กระทั่งตัวปลัดกระทรวงอธิบดีอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ประกาศ ผมเรียนยืนยันเลยว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการทุจริตในเบื้องต้นได้เลย เป็นวาระที่เราจะต้องตัดสินใจขยายตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงๆครับ ผมเรียนยืนยันเลยว่า ไม่ขยายไม่ได้ เอาแค่ไปทำสัญญาแค่นั้นน่ะติดคุกแล้ว เพราะฉะนั้นในฐานะที่คนที่มาทำงานในหน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐเนี่ย ประเทศที่เขา มีความโปร่งใสเนี่ยเขาบอกเลยว่าทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในทางการเมืองหรือในตำแหน่งอื่นๆซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยต้องสละส่วนตัวออกให้หมด ในช่วงระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยจะไปมีหุ้นที่ไหนเลยไม่ได้เด็ดขาด จะไปซื้อหุ้นจะไปเล่นหุ้นก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันจะมีความผูกพันเวลาที่ บริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยจะไปเข้าไปประมูลแข่งขันเนี่ยนะไปดำเนินการแม้กระทั่งสภานิติบัญญัติผมเรียนเลยนะฮะ เล่นหุ้นกับบริษัทเหล่านั้นเนี่ยพอเวลาที่จะอภิปรายเนี่ยท่านก็อภิปรายเข้าข้างเขาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายของยุโรปเนี่ยหรือของอังกฤษเนี่ยเขาจะต้องมีการลงทะเบียนไว้เลยบอกให้รู้เลยว่าคุณเนี่ยนะ มีที่มาที่ไปผูกพันอยู่กับบริษัทไหนคุณได้รับเงินทุนจากบริษัทไหนที่ไปเรียนหนังสือหรือไปดูงาน เพราะว่าถ้าคุณอภิปรายเข้าข้างเมื่อไหร่เนี่ยคุณถูกถอดถอน มันละเอียดถึงขนาดนี้ท่านที่เคารพครับ ขนาดนั้นเนี่ยละเอียดขนาดนี้เนี่ยนะ ยุโรปอังกฤษอะไรต่ออะไรเนี่ยยังบ่น บอกว่า ขนาดล้อมอย่างนี้ล้อมคอกอย่างนี้นะมันยังพังคอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบอกคนในชาติของเราแล้วนะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ใช้ยาแรง ในการแก้ไขกฎหมาย และผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องปัญหาความยากจนเนี่ย เราแก้ปัญหาได้โดยผิวเผินทั้งนั้นเพราะอะไร เพราะเราไม่สามารถที่จะนำเงินงบประมาณเนี่ยลงไปลงทุน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนได้ถึงรากเหง้าจริงๆเพราะว่า เงินมันจะไหลเวียนอยู่ กับ เมกะโปรเจกต์ทั้งนั้น มันจะไม่ลงทุนไปกับการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราต้องเสียสละแล้วให้งบประมาณอย่างถึงที่สุดกับเรื่องของการศึกษาแต่ปรากฏว่ามันลอยอยู่ข้างบนก็คือการก่อสร้างอาคาร การซื้อ ไอ้ เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยี แต่เราไม่ได้ลงทุนไปกับเรื่องระบบของการศึกษาแล้วให้คนลงทุนรายหัวเนี่ยนะให้เขาได้มีโอกาสได้ร่ำเรียน อย่างถึงที่สุด ได้แต่มีทุนการศึกษาลอยๆอยู่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมากู้ยืมสิ เสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็บ่มเพาะนิสัย เพราะว่าเวลาที่ไปสอบถามนะเขามีการสอบถามเด็กที่กู้เงินยืมไปลงทุนบอกว่า ท่านรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ว่าได้รับเงินไปแล้วเนี่ยไม่ใช้คืนเขาบอกไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะไม่จำเป็นต้องใช้คืน เป็นแนวเดียวกับการทุจริตไม่เป็นไรขอให้ฉันได้ประโยชน์ก็แล้วกันเนี่ยครับ เราถามเด็กสมัยใหม่นี้ว่ามีจำนวนสักเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่ที่ว่า โกงข้อสอบ 80% เกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบบอกเฮ้ยเรื่องเล็ก ไม่โกงสิแปลกประหลาด ท่านจะทำยังไง ในเมื่อ เราไม่ได้ลงทุนสร้างระบบ การศึกษาปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจังเลยเราไปสร้างไอ้แท่งไว้นะ แต่ละแท่ง ก็ไม่มีความสัมพันธ์กัน จะเห็นได้จาก การที่ปปช.เนี่ยนะฮะเราลงตอนนี้เราลงลึกไปถึงขั้นเรื่องการปรับปรุง รากฐานของการศึกษาคือจับมือกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆรวม ที่ดูแลเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะกระทรวงศึกษา ธิการท่านอธิการบดีเราก็ไปจับมือด้วยนะฮะทำ MOU กันอะไรกันเนี่ยนะเพื่อที่จะทำหลักสูตรใหม่ ท่านทราบไหมว่า ไอ้แท่งแต่ละแท่งมันเนี่ยเขาบอกเลยว่า ผมต้องทำ MOU กับทุกแท่งไม่ใช่ทำ MOU กับกระทรวงศึกษานะ เพราะถ้าท่านทำ MOU กับอาชีวะ การศึกษานอกเรียนจะบอกว่าเอ้ยผมไม่เอาด้วยนะ ทำข้อตกลงกับกระทรวงศึกษากระทรวงศึกษาบอกว่าเอ้ยสำนักงานปลัดกระทรวงไม่สามารถจะพูดได้กับ4แท่ง ท่านดูดิ ระบบบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านเข้าใจไหม และขณะนี้เนี่ยพอเราทำข้อตกลงนะทำบอกว่าไอ้คนที่จะต้องมาทำหลักสูตรการศึกษาเนี่ยนะคือเลขาธิการสภาการศึกษาจะต้องมาดูแลเรื่องหลักสูตรปรากฏว่าเลขาธิการสภาการศึกษาโดน ไล่ออก ข้อหาทุจริตในเรื่องอาชีวะในเรื่องตั้งแต่สมัยอยู่อาชีวะ ต้องหาตัวใหม่ หาคนใหม่กับผมที่จะต้องมานั่งร่างหลักสูตรกัน แล้วเราจะรอดเหรือครับเนี่ย กระบวนการ ทุจริต ที่ผมเห็นว่ามีความ ร้ายแรงที่สุดก็คือเรื่องแผนงานหรือโครงการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุข เราจะเห็นได้เลยว่าเรามีทุจริตยา เห็นไหมครับสาธารณสุขเนี่ย จับได้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะซื้อยานะอยู่ใต้อิทธิพลของบริษัทยาทั้งหลายขณะนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ เอารัฐมนตรีออกไปแล้วก็ยังเหมือนเดิม เพราะระบบมันก็ยังอยู่หมอก็ยังต้องซื้อยาตาม อำนาจ ของบริษัทขายยาอยู่ ท่านรู้ไหมว่าเวลาที่เขาจัดงานในเรื่องของการขายยาเนี่ยบริษัทขายยาเป็นคน เป็นสปอนเซอร์นะครับ ไม่สามารถจะหลีกพ้นจากอิทธิพล ของ พวกเอกชนเหล่านี้เนี่ยนะฮะที่คุมกลไกในการใช้จ่ายเงิน พวกข้าราชการทั้งหลายเนี่ยระดับสูงพูดกับผมเลยว่า แต่ละ หน่วยงานล้วนแล้วแต่มีบริษัทที่โยงใหญ่แล้วก็ เป็นบริษัทที่ฝังตัวอยู่ในหน่วยงานนั้นๆท่านจะรื้อถอนได้ยังไงอันเนี้ย ท่านจะรื้อถอนได้ยังไง เช่น ผมยกตัวอย่าง ที่กำลัง ผมเองเนี่ยนะ เป็น ประธานอนุกรรมการไต่สวนคดีที่กรมเจ้าท่า ขุดลอกคูคลอง ทั่วประเทศหมดขุดลอกลำน้ำนะ มีทั้งหมดเนี่ย40 กว่าลำน้ำ บริษัทที่ได้เนี่ยหรือห้างที่ได้เนี่ยเป็นบริษัทที่ผูกพันอยู่กับไอ้กรมเจ้าท่าเนี่ยมาเป็น10 20 ปี30 ปี40 ปีแล้ว คือมันส่งต่อกันมาโดยตลอดนะท่านรู้ไหม แล้ว บริษัทใหม่ๆที่เขาเตรียมพร้อมที่เขามีอะไรเนี่ยท่านจะแหลมเข้าไปได้ไหมไม่มีทางเพราะเขาจะเรียกกันว่าเป็นการประมูลแบบไขว้ครับท่านเข้าใจไหม ท่านที่อยู่ในวงแวดวงธุรกิจเนี่ยท่านรู้ดีท่านพยักหน้าหงึกงักเนี่ยท่านรู้ใช่ไหม ประมูลแบบไขว้กันเนี่ยหมายความว่าไอ้บริษัท A ประมูลกับ B อ้าว B ได้นะมึงได้นะ พูดโทษทีนะใช้คำนี้นะเพราะว่าไอ้ส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ยที่มันขุดได้เนี่ย เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นมาเฟียท่านเข้าใจป่ะ คุมเลยว่าอยู่ลำน้ำไหน ท่านจะแหลมเข้าไปได้เหรอที่นครสวรรค์เนี่ย ลำน้ำปิงเนี่ย ท่านอาจารย์สิทธิโชคเนี่ยนะท่านบอกท่านมีบริษัทท่านจะแหล